หนุ่มมิค บรมวุฒิและเบนซ์ พรชิตา ล่าสุดทั้งคู่เปิดใจในรายการ Club Friday Show ยอมรับว่าเคยทะเลาะกันจนทำให้มิคนั้นหนีออกจากบ้าน เหตุก็เพราะว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่ทำเหมือนกับว่ารังเกียจตลอดเวลาทุกครั้งที่โดนแตะตัว ไม่ทำการบ้านเลย จนคิดอยากจะไปหาอะไรนอกบ้าน เบนซ์อนุญาตให้สามีซื้อตุ๊กตายางแทน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องหน้าเหมือนเมียเท่านั้น แหมงานนี้นะคะเบนซ์เขาก็ดุมากขึ้นทุกวันเนี่ยยังเป็นอยู่ไหม วีนเหวี่ยงไม่มีเหตุผลเป็นหรือเปล่ามิกบอกว่า คือมิกไม่สมควรโดนอะไรเลยนะ คือเบนซ์บอกว่าเป็นคนพิเศษที่ได้สิทธินั้นคนเดียว เห็นว่ามิกเคยน้อยใจจนอยากจะหนีออกจากบ้าน มิกบอกว่าหนีเลยครับ มีเรื่องที่มิกน้อยใจเพราะว่ามิกรู้สึกว่าเบนซ์รังเกียจเพราะอะไร คือไม่เห็นหัวเราเลย ไม่เคยแม้จะถามว่าเราเหนื่อยไหม แค่มิกเดินไปจะไปกอด เบนซ์ก็บอกอย่าจับนะ ไม่ชอบ เราไม่ชอบ ไม่ทำการบ้านเลย มิกก็บอกเขาทำเสมือนว่าเขารังเกียจเรา มิกแต่งงานกับคนใช่ไหม ไม่ใช่แต่งงานกับหุ่นใช่ไหม เพราะมิกเนี่ยไม่เคยไปที่ไหนมาแบบไปนอกบ้านเลย แต่สิ่งที่หนูทำอยู่ตอนนี้คือเริ่มคิดว่าอยากจะออกไปหาข้างนอกแล้ว เบนซ์เองก็บอกว่าแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะที่นางอยากได้ตุ๊กตายาง แล้วมันก็แบบจะเอาจริงๆนะ มิกก็บอกพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหมไม่ทราบว่าคือของคุณเป็นอะไร มันโบกปูนไม่หรอ แล้วก็อนุญาตให้ซื้อตุ๊กตายางด้วย นางพูดว่าได้พี่จะเอาอะไรก็ได้ แต่ขอเป็นหน้าหนู ดูความร้ายของผู้หญิงคนนี้สิ แหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของทั้งคู่ออกมาเปิดใจ ตอนนี้เองเนี่ยทั้งคู่เขาก็ยังคงรักกันอย่างดีแหละค่ะ